เต็มเลยพี่น้อง หลังเห็ด
ขนาดฝนตกใส่นะ
โอ้ยมองนี้ ตุ่มกันอยู่ งามเนาะ สวยงามพี่น้องขาแดงๆเนาะ
กินเรื่อยๆ
ของเราสร้างมาให้งามเนาะ
ใหญ่เลยค่ะพี่น้อง
งามเนาะ สวยงามเลยครับผม จูมเดียวกันงามพี่น้อง
สีม่วง อ่อนๆชมพูค่ะผสมงามค่ะ
หลากสี
สวัสดีค่ะพี่น้อง
สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วเนาะพี่น้องมื้อนี้อากาศดีเลยพี่น้องเนี่ยมา น้ำหมอกยามเช้าครับเต็มเลยมื้อนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนำทั้งเป็นน้ำหมอกเนาะเขาว่า
จ้ะ
มื้อนี้ฝนสิตก จักสิตกบ่ตกบ่รู้นะครับตอนนี้ก็เข้ามาป่าแล้วตกก็คือเปียกแล้วพี่น้อง ป่ะมื้อนี้ก็เข้าป่าคือเก่าเด้อพี่น้องหาเก็บเห็ดคือเก่าเนาะ ตามเก่าพี่น้อง ตามเดิมแหละ คนหาเห็ดก็ต้องเข้าป่าหาแต่เห็ดแล้วเนาะพี่น้องเนาะจะได้กันมาลุ้นมาชนกันเด้อครับมื้อนี้เฮาสิมานบ่เฮาสิได้เตรียมตะกร้าบ่มื้อนี้เอา ใบไม้มาอีกละ <laughs> พี่น้องก็ลุ้นว่าให้สิเตรียมตะกร้าบ่เนาะสิเตรียมตะกร้าบ่เนาะนะพี่น้องก็ถ้าลุ้นเบิ่งตอนจบเนาะพี่น้องเต็มบ่เต็มเนาะก่อนเข้าชมคลิปก็ขอพี่น้องนะครับคนละไลค์เด้อพี่น้อง ขอคนละไลค์ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ไปพี่น้อง ไปลุ้นกันเลยครับเฮาสิเตรียมตะกร้าบ่มื้อนี้ไปพี่น้องไปลุ้นกันครับประเดิมเด้อพี่น้องมาที่นี่ เห็ดกอแดงนะครับ เมื่อวานไปพอเป็นหมูเลยเมื่อวานนี้มื้อนี้สิ
กอแดง
พอแบบนั้นบ่มื้อนี้
มีพอบ่
ดอกบาน
มีพอ 3ดอกค่ะ
สามดอกพี่น้องดอกจูมดอกจูมก็ดอกบานนะครับผม
จุ่มสมัยกำลังงามเลย
นี่จูมกำลังงามแหละ
กอแดงค่ะพี่น้อง
จูมใหญ่เนาะ
จ้ะ
จูมงามเลยครับจูมนี้ขาเห็ดไหม
เอ้
ขาตันๆเลยเด้อครับ
ยค่ะ จุ่มจุ่ม
จูมนี่กันใหญ่เด้อครับ
อู้
อู้ขาเนี่ย
อู้ หักเอาเลย
ยามเช้านี่อากาศดีเด้อพี่น้อง สูดออกซิเจนจากป่าครับผม
กอแดงค่ะพี่น้อง
อู้ดอกนี้ไหม แดงจริงๆเลยเนาะ
วันนี้อากาศดีดี
เจอเลยพี่น้อง
โอ้ย
หลังเห็ด
ขนาดฝนตกใส่นะนี่
ดูอื้อมองนี้ จุ่มกันอยู่ งามเนาะ
นี่กำลังบานจ้ะ
ยับก้อนหินออกเพื่อนกัน สวยงามครับผม
ปั่นขนมปังเลยพี่น้องมึง
โอ้คือขนมอยู่ไหมขนมนั่งเล็บ
หน้าแตกๆ
ขนมดอกจอกเห็นไหม นั่งเตกๆ สามดอกนี่นะ
แข็งๆเลยจ้ะ
นี่เริ่มต้นคลิปมากอะมานเห็ดแดงได้เด้อครับ
แต่ก็บ่น่า
ลุ้นเด้อพี่น้องที่เต็มตะกร้าหรือบ่เต็มมื้อนี้ <laughs> พี่น้องก็ลุ้นให้เก็บเต็มตะกร้าแต่อย่าให้เต็มตะกร้าพี่น้องต้องกดไลค์ให้เด้อครับคนละไลค์ <laughs> เห็ดไข่เด้อครับผม
ไข่หลังเขียวค่ะ หรือว่าไข่ขาวบ้านเฮานี่จ้ะพี่น้อง
ดอกหนึ่ง
บ่ได้ดอกว่าเน่า
พี่ดอกหน่อยๆข้างล่าง
อ๋อ
แต่ดอกใหญ่นี่บ่ได้เด้อครับ แก่แล้ว
ตัวนี้ได้อยู่จ้ะ ตัวนี้บ่ได้
ดอกนี้บ่ได้
หน้าแหล่เด้อจ้ะ
เห็ดไข่ดอกนี้พี่น้องครับมาเกิดเยอะนะ <laughs> ได้บ่
ปัวกระเจาะ
แต่ขดอกใหญ่เลยขาเขาบอกใหญ่เลย นี่ นี่เห็นว่านี่เห็ดเอาไม้ขึ้นอื้อนั่น
โอ้
ก็มาเกิดจากสี
ด้านใหม่ขึ้นเนาะด้านนี้ได้อยู่นี่ค่ะ
นี่ ได้อยู่ จุ๊บใหญ่ๆเลยจุ๊บบักใหญ่เลยเด็ หาจุดพอนะพี่น้องเนาะดู
อุ้ย
อย่างงามเลย
ปาด ปุ่นอิ่มเลยจ้าดอกเดียวพี่น้อง
ถ้าบ่มายืนบนนี้บ่เห็นเด้นี่ เห็ดไข่ดอกนี้พี่น้อง
เอ้าสองจุ่มตัว
หลังเขียวงามเนาะ
เฮ้ยงามค่ะ หน้าเหลือดอกไง ดอกใหญ่ดี ดอกนึง
หน้าแหล่เด้อครับผม แป้งครับดอกงามๆครับ
แป้งจ้ะพี่น้อง ข้าวแป้งดอกงามๆหนาๆเลยพี่น้องเบิ่ง
ด่านเห็ดแป้ง
แกงแซ่บคือกันเด้อจ้ะ เห็ดข้าวแป้ง
เก็บไป พี่ทั้งทึ่ง แป้งดอกงามๆ เขาบ่ถืกฝนนี่งาม
แม่น
เป็นจูมเนาะ จูมงามเลยพี่น้อง ก็จะมีจูมเดียวด้วยครับ จูมเดียวงามๆพี่น้อง มันมีน้อยเนาะ
นี่ว่ะ
นี่พี่น้องงามๆเลยเด้อครับ
โอ้ย สีม่วงๆ อ่อนๆ ชมพูค่ะ ผสม งามค่ะ
หลากสีเนาะ
เห็ดนาแลพี่น้อง
จุ่มเห็ดนาแลเด้อครับ
งามๆเลยจ้ะ เห็ดเขาบ่ถืกฝนเมื่อคืน เห็ดก็สิงาม
แม่นครับ เมื่อวานเห็ดถืกฝนก็สิ
จ้ะ
ติดดินติดดอนพี่น้อง สิบ่ค่อยงามครับผม
นี่เขาเลยออกเป็นหมู่คือเห็ดข้าวแป้งนะจ้ะพี่น้อง แกงเป็นเห็ดรวมเนาะ เห็ดนาแล เห็ดข้าวแป้ง แซ่บจ้ะพี่น้อง ดอกนี้ก็จะงามแท้
งามบ่
งาม งาม
ดอกนี้สวยงามแฮงพี่น้อง ขาใหญ่ๆ ตันๆ นะ นี่บานแล้ว
เห็นบ่ละดอกสองดอกเนาะ
แม่น
บ่เห็นเป็นหมู่เลย
เห็นบ่ละดอก แต่ก็ยังดีกว่าบ่เห็นพี่น้อง แต่มีแต่ดอกงามเด้อครับนี่ แล้วนี่ก็แปลงก็พอมีเด้อพี่น้อง แต่ว่าก็
งามเด้เนาะ
บางครั้งก็เก็บก็บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งทุกๆ ดอกเด้อครับ
ดอกใหญ่เลย
ถ้าพูดถึงความแกงแซ่บครับ พวกเห็ดข้าวแป้ง เห็ดนาแลนี่พี่น้อง
จ้ะ แกง
แกงแซ่บ แกงรวมกันเลย
ได้
ใช่
โอ้ ได้เป็นบางดอก
ดอกน้อยเนาะ
ดอกน้อย ดอกน้อย ดอกใหญ่ นี่บ่ได้แต่เน่า
ขาเน่าแล้ว อู้หน่อย
โอ้ หลายดอกตัว
หลายอยู่
มันก็อยู่ใต้ใบตองอยู่
เดี๋ยวมีดวงนี้มา
มันยาวเคลียร์ใบไม้ได้ มีดสั้นเคลียร์ใบไม้บ่ได้ เลยบ่ได้เอามา
บ่ได้ทุกดอกเด้อพี่น้อง เน่านี่ ทั้งเน่าทั้งดีครับผม นี่ดีเห็ดกอแดงสองจุ่มตัวนี้ เห็ดกอแดง เห็ดอีหยังเลยนี่ คือแหล่คักแท้
นาเหล่
นาเหล่ แหล่แห้งเนาะ แหล่ก็บ้านก็เมืองเขาเลยดอก
ใหญ่ นาเหล่ดอกแข็ง โอ้ น้องการก็เห็ดกอเด้อจ้ะพี่น้อง
ทรงงามด้วย ดอกนี้งามเนาะ สวยงามเลยครับดอกนี้
นาเหล่จ้ะพี่น้อง นี่ มันก็จะออกเป็นหมู่ นี่เด้นี่ ใบตองเพิ่งๆ แม่น
แม่นแท้
คิดว่า
แม่นเลย ถ้าใบตองมือเพิ่งนี่เห็ดแน่นอนพี่น้อง เก็บเลย
นาเหล่นานวลจ้ะ สีงามงาม ชมพู อมม่วง
หมูอ่อนๆ เนาะ
โอ้ย นี่ดอกใหญ่
เจอละโงกสองดอกพี่น้อง ดอกหนึ่งกำลังจุ่มนะครับ ดอกหนึ่งบานแล้ว สงสัยสิบานมื้อเช้านี่เนาะ โอ้ ดอกกำลังงามๆ นี่
ยังหลงยังเหลืออยู่
หลงเหลือเสยพี่น้อง
ใหญ่เลยจ้ะพี่น้อง
เมื่อวานนี่กำลังเปิดเลยนะเมื่อวานเนาะ
เนาะ เออ เห็นไหม บ้านน้องสาวแล้วนี่
บ้านน้องสาวแล้ว มีดปาด เดี๋ยวไปหัก เออ นี่ก็เป็นหน้าแหล่อีกชนิดหนึ่งเด้อครับผม สีเขาสิบ่ได้ออกม่วงๆ ส่วนมากเห็ดพวกนี้ก็นิยมนำมาเฮ็ดแกงนะครับ จั่งสิแซ่บ
โอ้ย เป็นจุ่มเลย
จุ่ม
เป็นจุ่มเลยพี่น้อง
ระวังเด้อ
จ้ะ
คนเธอ
มาเกี่ยง
มาเกี่ยง
ออกก็ออกนำกลุ่มตกไอ้ต้นบักน้ำเกี่ยงพี่น้อง
ไปเล่นกับเขาบ่ได้ ลำเลยเนี่ย
คันเป็นตาซังขนาดเลยเนาะ
เดี๋ยวกระแดดเดี๋ยวกระบดพี่น้อง จักสิอาการได้เนาะ ดอกจูมงามๆ เลยครับผม
นี่งามครับพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้ะ นี่เนาะ
สีงามเนาะ
ดอกใหญ่ค่ะ
สามสีเลยพี่น้อง เห็ดแดงก็เห็นอยู่เรื่อยๆ เด้อพี่น้อง วันละดอก สองดอก
ขา
ขายาวครับ
โอ้ย งามเลยพี่น้อง ดอกแข็งๆ งามๆ เลยจ้ะ เอ้ย พี่น้อง
งามเนาะดอกนี้เนาะ
งาม
สวยงามเลย
ดอกหนึ่งบ่จืด
ใช่ ไป โอ้ นี่ก็ลาย โอ้ ลายงามแฮงพี่น้อง ธรรมชาติมันก็สร้างมาให้งามเนาะ
งาม
งามเลย มันสามดอกนี่จะดอกงามๆ
ดอกใหญ่ๆ เลยเนาะ มีพันธุ์น้อยพันธุ์ใหญ่เด้พี่น้อง
มันก็ได้ปุ๋ยลายบ่ งามเนาะ
พี่น้องใหญ่คักใหญ่แน่
โอ้หน้าเลยพี่น้องงามๆเลยครับดอกใหญ่พร้อม ดอกนี้ได้บ่นี่ เสีย
เสียละค่ะแม่เจาะ
ได้ดอก นี่จูมเขา
ได้จังใหญ่ดีแท้งามจัง
จะมีพันใหญ่พันหน่อยเด้อพี่น้อง
แม่นจ้ะ
พันหน่อยก็ที่เคยเก็บให้พี่น้องเบิ่งแล้วดอกน้อยๆขาน้อยๆตัวนี้พันใหญ่
พี่น้อง โอ้ปวดเอ็มลอย
โอ้วันนี้จะมาจุ่มกันดีดีแท้ นะ
งามงามมึงวะ
สี่หาดอกพี่น้องจุ่มกันอยู่ เก็บเลยครับ
มันมีหมาเฮ็ดดินมันนี่ นี่เลยเฮ็ดเสียบ แกงกับหนึ่งเนาะ
แม่น
กินกับตำบักหุงเด้อพี่น้อง
หนึ่งเดี๋ยวโรยใส่ถาดตะบกฮุงเนาะ
จ้า
สวยงามครับผม จุ่มกอแดง บ่เรื่อยๆเด้อครับกอแดง กอสองดอก บาน
บานเนาะ
บานแต่งามเด้อครับบ่ได้บานแก่เด้
บานนุ่มอยู่จ้ะ
ขาวจุดพูนอยู่ท้อง ถ้าเขาแก่น่ะท้องก็สิออกเหลืองๆดำๆเด้อครับ
ออกแหล่ๆเนาะ
เละๆคำๆ
อู้ ดอกใหญ่ดีครับ พี่น้อง
ขาตันๆเลยครับ ตรงนี้ก็มีนะ กำลังแตกๆเด้อพี่น้อง
จุ่มกอแดงจ้าพี่น้อง งามดีค่ะ
จุ่มสองจุ่มคือเก่าเด้อพี่น้อง ดอกนี้ก็กำลังงามเด้อครับ
จุ่มหนึ่งว่าเฉย
ใส่ จุ่มก็มีบานก็มีพี่น้อง
กำลังสิบานตัวนี้
บานจุ่มมันมีบานเนาะ งามคือเก่าเด้อพี่น้อง โอ้ สองจุ่มกำลังงามๆเลย
ไหน
เปิดเบิ่งไหม
ฮะ
เปิดเบิ่ง
โอ้ย คืองามแท้
เปิดสิ
งาม
งามเลยครับ
แดง เห็นเรื่อยๆ อยู่เด้อจ้ะพี่น้อง
เก็บเรื่อยๆ ครับ
จ้ะ เก็บเรื่อยๆ จ้ะ
ถือว่าห่างแต่ก็เรื่อยๆ ครับ ก็บ่ได้เป็นหมู่เด้อพี่น้อง เทื่อละดอกสองดอกสามดอกนะครับ แต่ก็เจอเรื่อยๆ อยู่ เห็นนู่นๆ เนาะ เดี๋ยวสิลุ้นว่าสิเป็นเห็ดบ่นะ ลุ้นเด้อพี่น้อง
แม่นบ่พี่น้อง
อ่าน อู้ สองดอก งามเลย เห็นใบตองเมืองเพิ่ง เปิดขึ้นเห็ดอีหลีพี่น้อง
มาลุ้นให้พี่น้องลุ้นเห็ดอีหลีเนาะ
สวยงามครับผม ให้พี่น้องลุ้นแบบใจขาดเลยครับ เห็ดเผิ้งนกยูงเด้อครับ ช่วงหลังๆ เห็ดเผิ้งที่บ่ค่อยได้เห็นเด้อพี่น้อง
ก็หยุด
แม่น น่าจะหายากแล้วครับเห็ดเผิ้ง นกยูงดอกที่สองเด้อครับผม เมื่อกี้เก็บไปดอกหนึ่ง วันนี้มาเจอดอกที่สอง
งามเนาะ
ก็ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมเด้อครับผม ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้เนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยครับ
กดไลค์เด้อ
แม่นจ้ะ ครับผม ขอบคุณที่ซอยสนับสนุนจนมาถึงซุมื้อนี่พี่น้องเนาะ จากหนึ่งซับจนฮอด
แสน
ตอนนี้ก็ 140,000 เกือบ 150,000 แล้วเนาะ
จ้ะ
ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อครับผม บุญคุณนี่บ่มีหยังทดแทนดอกพี่น้อง มีแต่คลิปให้เบิ่งนี่ละ
มีแต่คลิปเฮ็ดให้เบิ่ง
มีแต่คลิปเฮ็ดให้เบิ่งเด้อครับผม พี่น้องหลายคนแล้วก็ว่า โอ้ บ่กดข้ามโฆษณาเด้อ บ่เชื่อ ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ โฆษณาก็คือรายได้ของช่องล่ะพี่น้อง ก็ขอบคุณหลายๆ ครับผม เห็ดเผิ้งขาคนเด้อครับผม มื้อนี้ก็ขึ้นเขาบ่ค่อยสูงเด้อพี่น้อง พอย่างอ้าปากดีๆ นี่ละ
ก็ย่างเศร้า
ๆ กว่าสิออกได้มาแต่ละคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งนี่ ไปหยัง
จุ้ย
จุ้ย อิหยัง
หลุด หลุด
หลุด หลุดบา ใช้เวลา 3-4 ชั่วโมงเด้อครับ บนดอย แล้วก็มาตัดต่อเหลืออยู่ประมาณ 20 นาทีเด้อครับ <laughs> ให้พี่ให้น้องเบิ่ง นี่สจิมเห็ดกอแดงดอกหนึ่ง งามเด้อ รายได้ของช่องก็พอจะได้ซื้อปลาทูป่นกินไปแต่ละมื้อเด้อพี่น้อง อู้ ดอกขานี่
อู้ จุ่ม
เห็ดเผิ้ง
จุ่มน้อยเขาอยู่ฝั่งพุ้น
ไหน นี่นะ
อ้าว รถเกียร์ว่าซั่น
อย่างนี้สีแดงๆ นี่นะ โอ้ย นี่แหละ นั่นล่ะ อยู่หั่นล่ะเบิ่ง โอ้ เขาก็เขี่ยหลุด เขาก็เขี่ยหลุด
โอ้ย ห้อยเขาย่างเหยียบเมื่อวาน
จุ่มหนึ่งพี่น้อง
อยู่ใกล้ๆ กันเด้อจ้ะ
จุ่มงามนะ โอ้ สวยงามพี่น้อง ขาแดงๆ เนาะ โอ้ นี่บ่ค่อยงามเนาะ
มีแต่บานเลยจ้ะ
หน้าเลย
หนาเด้อจ้ะพี่น้อง
เห็ดบ่ถืกฝนก็สิงามเด้อพี่น้อง เห็ดถืกฝนเนี่ย ขอก็สิแตก เพราะเขาอมน้ำฝน
ถืกน้ำเนาะ เขาก็เปื่อยจ้ะ หน้าแหล่เด้อจ้ะพี่น้อง สีสวยๆ เลยจ้ะ
เจออยู่เรื่อยๆ เด้อครับผม เห็ดกอแดง
งามค่ะ
ขายาวเนาะ ดอกงาม
โอ้ย
โอ้ ตัวนี้งาม นี่ สวยงามพี่น้อง โอ้ งามครับพี่น้อง
โอ้ย งามคัก งามแน่
ดอกนี้บานเพอเวอร์เลย
กำลังบานนะ เน่า เป็นลาหน่อยๆๆ
เป็นลาหน่อย
แต่ก็ได้อยู่ค่ะพี่น้อง
อีกดอกหนึ่ง นี่ดิ ดอกนี้ ใหม่ สี่ดอกคนเดียว ห้าดอกแม่ บ่เป็นสี่ เห็นแล้ว บ่อนบอกดอกว่าอยู่ไส
เห็นแล้วนะ
เห็นแล้ว
ขาแดง
ขาแดงเนาะ ข้างหลัง นี่ดิ
อยู่ใต้เนาะ
บ่อนเดียวห้าดอก แต่ดอกหนึ่งงามกว่าหมู่เนาะ ดอกแรกงามแฮง อ่ะ เห็ดแป้ง นี่
งาม ตา ดอก
เห็ดบ่ถืกฝนเขางามเลย
แป้งใหญ่เด้พี่น้อง
กอแดงดอกนี้ก็งามเลยพี่น้อง
พูนดอกหนึ่งปะ
จูบงามๆเลยฮะ แต่จูบแบบนี้บ่พี่น้องนี่คือจังหมวกทหารนี่ไหม
ดอกใหญ่ เอ้ยเนาะงามคักงามแน่
สวยงามอีหลี นกยูงก็ยังมีอยู่เด้อพี่น้อง
สิออกอีกแล้ววะเพิ่น
เนาะ โอ้ดินซุ่มเนาะ
ใส่โฮมโกจ้ะพี่น้อง
กอของแท้เลยพี่น้อง
งามจริง
ไป เออเนาะ งามจังวะ โอ้โห
งาม
เออ ก็เป็นโฮมกอเด้อพี่น้องนี่ที่เก็บตะกี้นี่ แต่ว่าเขาก็บ่ได้ออกทุกโฮมเด้อครับออกเป็นบางโฮม
นี่ต้นกอจ้ะ
ต้นกอโฮมใดเขาเคยออกเขาก็ออก
ต้นเฮ็ดกอเนาะ
เฉพาะเหินเห็ดกอ แต่ว่าโฮมๆก็ เอิ้นตามเขาเด้อครับ
เออ
คนทางเหนือเขาพาเอิ้น ใบกอพี่น้อง สุดท้ายก็เต็มกระบุงเก่าเด้อพี่น้องมื้อนี้เมื่อวานตะกร้าครับมื้อนี้เอากระบุงมา เก็บไปเก็บมาก็หมานคือเก่าพี่น้อง
บ่เก็บเมื่อวานยังหลงเหลืออยู่พี่น้อง
นี่ละเมื่อวานนี้ใบไม้ปกไว้
เมื่อวานเฮาบ่เห็น
บ่เห็นเด้เมื่อวาน
ไต่โฮมกอเด้อจ้ะ
ก็แปลง
น่าเหลว
แม่นบ่ ก็แปลงเอาบ่ งามอยู่
ดอกแข็งดีอยู่
งามตามภาษาเขาล่ะ พี่น้องผลงานทำมื้อนี้ก็ มาตรฐานเขาเด้อครับ เพิ่งเหลือง แก่แล้วเนาะ ก็เข้าป่าแต่เช้าเนาะพี่น้องมื้อนี้ ตอนนี้ก็เกือบเที่ยงเด้อครับผม ปิดท้ายเด้อพี่น้อง จุ่มหนึ่งครับผม งามเลยครับ นี่พี่น้อง มาตามเคยครับมื้อนี้เห็ดงามอีหลีเนาะสาวจิมเนาะ
มื้อนี้สะอ้อนเห็ดพี่น้องงามทั้งเห็ดหน้าแหล่ทั้งเห็ดกอแดงจ้ะ
แม่นครับผม จุ่มงามเลย
ดิจูมงามๆเลยจ้ะดอกบานกับบานงามเนาะ
แม่นครับ
ก็บ่ถือฝนจ้ะมื้อนี้
บ้านก็
เมื่อคืนฝนก็บ่ตกค่ะก็เลยเห็ดก็เลยดอกงามพี่น้อง
ครับแต่ว่าณตอนนี้บ่แน่ครับนี่
จ้ะ
มื้อนี้แดด
แต่ตอนนี้เอาแห้ง
เพราะว่ามื้อเช้านี้มีแต่น้ำหมอกเนาะตอนขี่รถมาเนาะช่วงนี้แดดเปรี้ยงๆเลยบ่แน่มื้อแลงอาจจะมีฝนด้วยครับมื้อแลงนี่
ฟ้าฮ้อง
ไป เดี๋ยวเข้าบ้านแล้วพี่น้องกลัวฝนนะย่านฝนเดี๋ยวออกจากป่าก่อน
จ้ะเพราะว่าเสียงฟ้าฮ้องฟ้าแหล่มาแล้วจ้ะพี่น้อง
แม่นครับ เบิ่งเด้อพี่น้องมันผลงานนะให้พี่น้องเบิ่งคักๆกัน อ่างดูนอสุดยอดเลย
บ่แม่น งามอีหลี รอบนี้เห็ดงามคัก
ไปเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมนะครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับผม
จ้ะ
ขอบคุณทุกการติดตาม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้หมานแฮงค่ะพี่น้อง